น่าจะกำลังคัดพอดีครับ ดูดิว่า คัดเยอะยัง หมดยัง
จะหมดแล้วครับ
ไหนไหนยกขึ้นดิ โอเคนะ โอเค มาถึงแพพอดีนะครับประมาณนี้ครับ <laughs> ก็มาดู อ่ะ ถ่ายคนถ่ายรูปคนที่สวยหน่อย
เฮียเขาไลฟ์สดยิ้มสวยๆเลย
ก็แก่สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่กำลังคัดอยู่เนาะ พอดีเลยนะครับ ครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับมาดู กุ้งเท่าแก่กันเยอะแล้วนะก็นะครับมาดูกุ้งผมบ้างนะครับก็เตรียมปั๊มหางมาแล้วนะครับปั๊มหางเอามาจาก คนงานบ่อปลาเอาไปวิ่งแล้วเอามาแล้วนะครับก็เขาเก็บค่าเช่าไว้ให้ด้วยเนาะ สามร้อยบาทนะครับก็สองเที่ยวหกร้อยก็ผมเตรียมน้ำไว้ล้างแบบนี้นะครับแล้วก็ปากท่อยังไม่ได้ตั้งเนาะเนี่ยนะครับ อ่ะแล้วก็ท่อก็เตรียมแล้วน้ำมันเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่อลูกนี้นะครับดูดิครับว่าผมจะได้กุ้งกี่ตัวนะครับไม่เอากี่กิโลเนาะมันเยอะเนาะเอาว่าเอากี่ตัวแล้วกันเนาะนะครับว่า ผมปล่อยกุ้งก้ามกรามไว้กุ้งรุ่นนะครับ ตอนปล่อยไว้เนี่ยประมาณสักสองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบตัวโลเนาะเป็นกุ้งรุ่นนะครับถ้าไปนี่ก้อยท่านเนี่ยถ้าไปนี่ก้อยเนี่ยเนาะ ก็ห้าสิบกิโลมาดูนะครับว่าผมจะได้กุ้งกี่กิโลเนาะจะได้กุ้งกี่ตัวนะครับแล้วก็กุ้งขาวผมปล่อยไว้บ่อนี้สองหมื่นนะครับแต่กุ้งขาวมันติดน้อยเนาะนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้กุ้งเยอะไหมเนาะวันนี้รู้เรื่องวันนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ อ่าเขานัดแห้งบ่าย บ่ายโมงพอดีนะครับแขกนัดแขกมาประมาณสักประมาณเที่ยงนะครับมาตั้งท่อกันเลยเนาะนะครับ ผ่าเกียร์อยู่แล้วครับผมหมุนหมุนตัวลงไปเลยนะครับคือใส่กรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไฮดรอลิกนิดนึง ถ้ามันโดนน้ำแล้วมันไปช้าเอาขึ้นหน่อย ก็จะหมุนตัวมา อ่ะน่าจะประมาณแถวนี้เนี่ยนะครับ ก็ข้างหลังก็จะตรงกับร่องร่องน้ำพอดีเนาะเดี๋ยวอีกนิดนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะเลยเนี่ยนะครับ อันนี้คาเกียร์หนึ่งอยู่นะครับก็ ดับเครื่อง คาเกียร์อยู่นะครับแล้วก็ลงไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ เวลาลงมันเหมือนจะเลยนะครับเดี๋ยว หนุนล้ออีกด้านหนึ่งแล้วเอากลับใหม่นะครับเอากลับนิดหนึ่งมันมันมาทางนี้ไปนะครับเอามานี้สักสองสามฟุตนะครับมันน่าจะเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยเลยจริงๆด้วยนะครับก็คือ ปากท่อมันต้องตรงนะครับนี่เนาะ ปากท่ออันนี้ มันมัน มันตรงมาที่ต้นไม้จริงๆมันต้องตรงตรงมาตรงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาไม้หนุนล้อก่อน คือท่อขับทำคนเดียวมันก็สะดวกนะครับเพราะว่ามัน มันขยับเขยื้อนตัวเองได้เนาะมันมันสามารถขยับเขยื้อนตัวเองได้ นะครับ ตรงนี้ จะถอยไม้นิดๆนะครับ มันเวลาลงแล้วมันบิดไปบิดไปตามรอยที่มันเลื่อนนะครับ โอเค ถึงพื้นพอดีก็จะวิ่งน้ำประมาณนี้ก่อนนะครับ ลงไฮดรอลิกก่อนเนาะนู่นไฮดรอลิกนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมผ่านรองเท้าผมไปข้างล่างนู่นเนาะ ขึ้นไฮดรอลิกก่อนลงไฮดรอลิกก่อนนะครับเก็บไฮดรอลิกเนาะ โอเคเรียบร้อยก็ คาเกียร์ไว้แล้วก็ดับเครื่อง อ่ะแล้วก็จะไปหนุนล้อแล้วก็ต่อปากเนาะนะครับ อ่ะปิดสวิตช์ก่อน ก็จะดับเครื่องไว้ก่อนยังไม่ได้วิ่งน้ำนะครับเพราะว่ามันวิ่งน้ำเร็วเนี่ยมันจะแห้งเร็วนะครับเดี๋ยวจะวิ่งน้ำอีกสัก อีกสักชั่วโมงก่อนนะครับถึงจะมาวิ่งน้ำเนาะนะครับ วิ่งน้ำลอยๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวล็อกเครื่องเร่งก่อนนะครับ ก็จะวิ่งลอยๆไปก่อนนะครับวิ่งลอยๆไปเรื่อยๆนะครับ แค่น้ำพอเต็มปากนะครับ เดี๋ยวไล่ลมแป๊บนึงนะครับไล่ลมให้น้ำมันเต็มปากนะครับ ครับ อ่ะก็วิ่งลอยๆไปนะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าๆเกือบจะบ่ายหนึ่งแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ เกือบแห้งแล้วเนาะเนี่ยให้ เอฟ ซี ดูนะครับ คนงานก็มาแล้วนะครับรถจอดอยู่นี่เนาะ คนงานอยู่นู่นนะครับไกลๆเนาะครับ อันนี้ประมาณเที่ยงเศษๆนิดๆนะครับ เสร็จก็ประมาณบ่ายหนึ่งประมาณนี้นะครับตามตามตามกำหนดนะครับ เห็นไกลๆนี่เนาะนะครับ รถแพก็มาพอดี ครับ รถแพก็น่าจะเตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้วเนาะมีถอยมาแล้วน้ำมันก็ชอกก็น่าจะเตรียมน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็รอ นิดนึงนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะได้กุ้งเยอะไหมเนาะนะครับ ตามที่ ลูกค้าหรือว่าคนอื่นเอาไปนี่มันก็ออกดีนะครับมาดูนะครับว่าผมจะเลี้ยงออกได้เท่ากับลูกค้าไหมเนาะนะครับ ปล่อยกุ้งกำกามไว้ห้าสิบโลนะครับ อ่าเนี่ยห้าสิบโล น้ำขาวขาวผมจะน้ำขาวนะครับ คือน้ำผมจะขาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเนาะนะครับรอน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับจะตลบอวนมานะครับกุ้งของผมจะไม่อยู่ตรงนี้นะตรงนี้จะไม่อยู่นะจะไปอยู่หลังจะไปอยู่ในร่องอนุสนะครับเนี่ยลองลงมานี่ ตอนเสื้อส้มๆนู่นนะครับ นะครับเนี่ยครับกุ้งของผมจะอยู่ในร่องอันนี้นะครับประจำนะครับเนี่ย อ่าตรงตรงบริเวณตรงนี้จะไม่มีกุ้งนะครับนะครับ ผลงานก็เรื่อยนะครับดูไอ้มดแดงนี่ มดแดงนั่งลุ้นเนาะ นั่งมดแดงนั่งลุ้นกับกับพ่อเหรอเหรอ ฮะ อืม มดแดงมานั่งรอนั่งลุ้นนะครับนั่งลุ้นไปด้วยกันเนาะ อ่าตรงนู้นนะครับไกลๆนู่นเนาะตรงใบนู่นนะครับ เนี่ยตรงใบนู่นนะเนาะ น้ำจะอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับหางน้ำจะอยู่ตรงนู้นอยู่ อ่าของผมก็กุ้งจะอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณใบอันเนี้ยนะครับ มันจะไม่ค่อยลงมาในอวนนะครับ ทุกครั้งก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่าคนคนแพ้ก็ติดเครื่องนะครับ น้ำขุ่นๆนะครับกุ้งอยู่ตรงนั้นนะเนาะบริเวณเนี้ยนะครับ อ่ามันมันเหมือนไม่มีกุ้งนะครับแต่กุ้งมันไปอยู่แค่ตรงเนี้ยนะครับมุมมุมมันนี่มานี่นะครับ ก็ฝนลงเม็ดนะครับนิดๆนะครับ ไปดูตัวกุ้งครับ เออเราจะดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค อ่าครับกุ้งเขาจะอยู่ตรงเนี้ยประจำนะครับ มันความรู้สึกมันเหมือนไม่มีกุ้งนะครับที่บอกผมมันจะอยู่แค่ตรงเนี้ยนะครับนิดเดียวเนาะ เนี่ยกุ้งอยู่แค่ตรงเนี้ยของผมเนาะ มีแต่ก้ามกรามนะครับกุ้งขาวไม่มีนะครับ กุ้งขาวไม่อยู่น้ำสีขาวกุ้งขาวไม่อยู่นะครับ มาดูครับว่าผมจะได้กุ้งสักกี่ตัวเนาะอืม อย่าเอาบอกเอาเป็นกิโลเลยครับเอาเป็นตัวดีกว่าเนาะเลี้ยงมานานแล้วนะครับนะครับ คือเลี้ยงมาในจนเจ้าของแก่แล้วเนาะดูที่ว่าได้กุ้งกี่ตัวนะครับ อะไรวะกบ <laughs> คนงานก็วิ่งคุบกบนะครับอืม นู่นนะครับ
น้ำพอ
อ่ะพอก่อนใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับแป๊บ อ่ะดูกันตรงนี้เนาะ ตอนมากุ้งไปถึงแพยัง ตอนมากุ้งเข้าแพยัง
เอาแล้วผมเอามาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อ เลย เลย อ่ะดูกุ้งเจ้าของ ดูกุ้งเจ้าของคนทำ YouTube นะครับนี่ ก็คนรถก็บอกเขาไปเอามาแต่เช้าแล้วนะกุ้งวันนี้นะครับ อ่ะเอาใหม่เมื่อกี้จับไม่ถึงมันน้อยไป
ตอนนี้เริ่มจับขาอ่ะ
อ่าครับ
ถ้าใครแบบเข้าไปบ่ายรวมกันมันไม่ทันเนี่ยไปไปประดังกันอ่ะไปรอคิวกันมา
อ๋อ ในนี้ ดูกุ้งก่อน อึ๊บ ดูกุ้งเจ้าของคนทำ YouTube ด้วยนะครับว่ามันตัวใหญ่ไหมนี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ ค่อนข้างจะตัวสวยเนาะเหมือนกับมีตัวผู้ทั้งหมดเลยประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับอืม แต่ก็ไม่เยอะนะครับนิดๆหน่อยๆก็ประมาณสัก สองร้อยโลสองร้อยสามร้อยโลประมาณนี้นะครับ คนงานกำลังเก็บอวน คนงานลากอวนมาขึ้นด้านนี้นะครับ หลุมเนี้ยนะครับ อ่ะเนี่ยหลุมเนี้ยสัก ห้าหกสิบโลเกือบร้อยโลตรงเนี้ยนะครับเนี่ยจะเห็นจะอยู่ตรงเนี้ยประจำเนาะกุ้งของผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อ่ะเนี่ยที่เห็นเดินเดินอยู่เนี่ยครับใช่ทั้งหมดเนาะเนี่ย ตรงคนงานตอนหัวหน้าคนงานตรงตรงสวิงเนี่ย คนงานก็เก็บอวนไป เนี่ยนะครับกุ้งจะอยู่หลุมตรงเนี้ยเนาะ เกือบร้อยโลนะทุกทีที่เป็นร้อยโลไปถึงนู่นอ่ะ ไปถึงนู่นนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ก็ ไม่เยอะแต่ว่าตัวใหญ่นะครับกุ้งผมนะครับ ประมาณน่าจะสามสองสามร้อยนะครับ นี่เนาะหลายตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ทีมงานก็มาเก็บซ้ำ นี่คือข้างบน ครับกุ้งจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงคนงานเนี่ยเนาะ ก็มาดูตอนล้างบ้างนะครับ ครับ ไปรับดูแป๊บนึง อ่าโอเค มดแดงมดแดงก็ลุ้น เออ พี่สันก็ว่าเหมือนเหมือนจะเอาตะพูเอาไว้เขาว่านะตัวเมียขายหมดเหรอ
เหรอ
<laughs> พี่สัน
ดูดีกว่าชุดก่อนอีก
เออตะโกก็ใหญ่ประมาณเนี้ย
เหรอ
อืม
หัวใหญ่
ตะโกไปก็ใช้ได้ชุดนี้ได้กุ้งพอสมควรเลย
เหรอ แต่กรุงชุดเดียวกันหน้าโตกัน
เออเออเออ ที่มันตะแคงก็เข้าเกียร์ยาก อืม ก็จะได้เก็บเลาะๆตุดอวนไปเรื่อยๆนะครับ สามสี่ห้าคนก็เก็บตรงนู้นตรงนู้นอยู่เป็นร้อยโลนะครับ ตอนขึ้นมาเนี่ยเจ้าของใจหายครับแต่กุ้งมาอยู่ในร่องนู้นนะครับประมาณร้อยโลนะครับ เขาอวนแค่สักสองร้อยโลที่เหลืออยู่ข้างนอกหมดนะครับ ทุกครั้งเขาก็เป็นแบบเนี้ย เนี่ยครับเห็นตัวเนาะใสๆใหญ่งี้จับง่ายนะครับแล้วก็มีแต่เฉพาะกุ้งกำกามเนาะ เนี่ยกุ้งขาวไม่มีนะครับ ริมเนี้ยกุ้งเขาจะไม่มาอยู่นะครับแปลกนะครับเนาะเขาจะมาอยู่แค่ริมฝั่งโน้นบอกผมจะก็จะเป็นแบบนี้ประจำ บ่อผมมันเป็นแบบนี้มันเหมือนไม่มีกุ้งนะ <laughs> เป็นแบบนี้ มันมันเหมือนหลอกอ่ะ โอเค ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ คือตัวมันใหญ่มันก็จับง่ายนะครับแล้วบ่อผมเนี่ยมันมันมุดอวนไม่ได้นะครับลูกนี้นะครับเพราะว่า เอออย่างของเฮียโกศลเนี่ยมันมุดอวนได้เพราะว่ากุ้งมันลงมาหมดนะครับผมนี่มันไปค้างรอนอยู่ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะครับมันลงมาไม่ได้ก็ต้องทำแบบเนี้ยนะครับ อ่าทุกครั้งก็เห็นของบ่อของเฮียโกศลนี่เขาจะมุดก็สามสี่รอบมุดได้แต่ผมมันมุดไม่ได้นะครับกุ้งมันไม่ลงนะครับ ก็ปูอวนแล้วค่อยๆจับไปแบบเนี้ยนะครับ ทุกทีก็ทำแบบนี้แหละนะครับ เพราะบ่อมันไม่ลงหาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไปก็อากาศมันเย็นนะครับวันนี้แล้วก็มีฝนปล่อยๆมาด้วยนะครับวันนี้เนาะ ที่บ้านผมนี่ เมื่อวานตอนเช้าฝนตกค่อนข้างแรงนะครับ ก็อากาศเย็นไปเลยนะครับสามสี่องศาเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยตอนนี้อากาศอ่าฝนเลิกปล่อยไปแล้วนะครับเมื่อกี้ปล่อยมานิดๆเนาะครับ ของผมนี่จะไม่มีนกกระยางนะครับเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ท่านดูนกกระยางนี่มันไม่รู้เนาะมันไม่รู้ว่าผมขึ้นกุ้งนะครับ มันอาจจะไปอยู่ที่บ่อปลานะครับ ทุกทีจะมีนกกระยางเป็นร้อยๆนะครับ มาดูล้างกุ้งอีกนิดนึงครับ ส่วนนี้ผมจะถ่ายให้ดูให้ละเอียดเลยนะครับครับ ครับ มันจะขึ้นมาทีละเท่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทีละสิบโลยี่สิบโลสิบโลยี่สิบโลนี่เป็นร้อยๆโลนะครับขึ้นมาเรื่อยๆครับในอวนมันไม่เข้านะครับ